ครับสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผม NonZa GameRTV นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกMod เสียงสีวาวนะครับ เข้าไปฟังเสียงกันได้เลยครับ ครับ มา เดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวให้โดนจับก่อนนะ เสียงดังไปก็ขออภัยนะครับ ไอ้เหี้ยฟังมันบ่นอีกแล้ว โอ้ย กูรำคาญมึงบ่นเว้ย เออสัน help up เป็น get โอ้โห มันบอกว่าให้เราไปเอาอะไรอะเนื้อเพลงอะไรของมันนี่แหละครับ เนื้อเพลงอะไรสักอย่าง ฉันขอโทษ ฉันเก็บรักษาแต่งโดยลาวแอฟโฟเมส ยูวิลบี อะไรสักอย่าง ผมไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย ช้าช้ามาแล้วครับ สาว่ากูปิดสูตรไว้เหรอ ไม่ต้องแล้ว ผมพยายามหลายรอบมาก แม่งหลุดทุกรอบ นั้นเดี๋ยวผมจะเอารถตำรวจไปก่อนแล้วกันนะ รถใครกันนะ เดี๋ยวขอมาร์กไว้ก่อนนะ เดือดเลย แม่งไม่ให้กูขับสักคันใช่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวผมมา ต้องขับรถ แป๊บนึงนะครับ ขอปิดเพลงก่อน เดี๋ยว ผมขอไป เอารถก่อนนะครับ ผมลืมเปิดสูตรไว้ครับ อืม เดี๋ยวต้องไปแป๊บหนึ่ง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไอสัตว์ อืม ผมพูดหยาบก็ขออภัยนะครับ ไอ้เหี้ยมันก็ไป อืม มันติดนะครับ อืม อืม ไอ้ห่า ไอ้เหี้ย เดี๋ยวไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมเปลี่ยนรถแป๊บนึง นี่ครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เสียงสีวาวก็ประมาณนี้นะครับ อ่า งั้นก็ ต่อไปก็ไปดูวิธีการลงกันเลย ไปกันเลยครับ